สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวเจ๊ชุมมานำเสนอแกงคั่วหมูสามชั้นกับกระท้อน เริ่มเข้าหน้ากระท้อนแล้วนะคะทุกคน เมนูนี้ก็ต้องมาแหละแกงคั่วหมูสามชั้นกับกระท้อน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเคยกินบ้าง แต่วิธีการก็เหมือนเดิม ตั้งน้ำให้ร้อน จากนั้นก็ใส่กะปิกับเครื่องแกงคั่วลงไปแล้วตามด้วยเนื้อสัตว์ซึ่งวันนี้เราใช้หมูสามชั้น จากนั้นก็ปล่อยให้หมูสุกแล้วเราก็ตามด้วยกระท้อนแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย สไตล์เจ๊ชุมง่ายๆสบายๆ พอคลุกเคล้าเข้ากันหมูเริ่มสุกกระท้อนเริ่มสุกนะจ๊ะ เราก็เติมด้วยหัวกะทิลงไปแล้วคนให้มันเข้ากัน สไตล์เด็กต่างจังหวัดอะเนาะมาแกงเสร็จแล้วพอเดือดดีแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเพราะว่ามันอร่อย